ค่ะช่วงรุมตีก้อนนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะ
มันชื่อช่วงจริงเหรอ
ไม่มีเกมไม่มีอะไรให้เล่นเลยค่ะ วันนี้ก็เราก็จะแค่ถือค้อนมากันหมดทุกคนแล้วก็รุมตีก้อกันค่ะ เย้
เอ้ามันชื่อช่วงนี้แต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอาจริงๆแล้วมีเกมมาให้เล่นกันนะคะ ซึ่งว่ามีกล่องดำอยู่หนึ่งกล่อง แล้วก็จะมีสีพาสเทลอยู่ข้างในนะคะ มีทั้งหมดกี่สีเอ่ยสิบสองป่ะ
อ๋อที่โชว์สีเมื่อกี้
สมมติว่าเป็นป่าต้อม ป่าต้อม
จับสีพาสเทล
เดินมาที่กล่องนี้ว่าป่าต้อมจะจับสีแดงแล้วก็ล้วงมือเข้าไป
อ่า
สีที่จับมาเป็นสีเขียวป่าต้อมก็ต้องโดนตีนะคะ
ห้ามดู
เพราะว่าป่าต้อมเลือกสีแดง
อย่างเงี้ยเหรอ
เข้าใจปะ
เปอร์เซ็นต์ไม่มีเลย
เข้าใจปะ
เปอร์เซ็นต์ถูกน้อยมากเงี้ยเหรอ
สีที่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 เอาออกมาก็คือออกมาแล้ว
อ๋อ
อ่าคนต่อไปก็จับใหม่
พี่กรณ์ไม่ต้องจับแล้วกัน
พิธีกรไม่ร่วมเล่นค่ะ
อ้าว
ใช่
แต่ว่าร่วมร่วมทำโทษถูกต้อง
ร่วมตีเฉยๆ ใครให้พี่จิ๋ว เริ่มเล่นก่อนยกมือครับ ใครให้แชมป์ เล่นก่อนยกมือครับ อ่าเอามือลงใครให้ก้อเล่นก่อนยกมือครับ
โอเคค่ะ จบค่ะค่ะ
โอเคครับอ่ะก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ใครต่อก็
อ๋อ
อ่า
อะไรเหรอเหรอ
อ่าใครจะให้ใคร
อ่ะใครให้ใครต่อ
งั้นผมเอาพี่จิ๋วแล้วกัน
อ้าว
อ่ะแล้วพี่จิ๋วให้ใครต่อคะระหว่างแชมป์กับปะต้อม
อ้าวแชมป์ก่อนแล้วกัน
โอเคนั้นพี่พี่พี่ต้อมเป็นคนสุดท้ายนะฮะเลือกสีก่อนค่ะ
แชมป์เอานี่มาต้อมสบายอ่ะ ก็เลือกสีกันครับมีสีทั้งหมดสิบสองสีให้เลือก
ผมเอาสีส้ม
สีส้ม
สีส้ม
ก็ค่ะ ดูก็แย่แล้วค่ะ
เขาบอกห้ามบอก
อ่า
เฮ้ยมันพลิกด้านนี้เมื่อกี้ยังด้านนี้อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็ใจสิครับ อย่ามาเล็ง อย่ามาเล็งอย่ามายิง
ก็เร็วๆค่ะเร็วๆเร็วๆค่ะ
เออโดนก่อนเลยครับช้าครับช้า
เร็วๆ
ช้า
เอ้า
โอ๊ยแม่เปิดจะได้สีฟ้าโดนตีนะคะ
ต่อมานะต้องสีฟ้าเมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมบอกสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ตีจนหมวกร่วงอ่ะใส่หมวกผิดด้านครับใส่หมวกผิดด้านหมวกบุบอ่ะหยิบสีฟ้าไปก่อน
ทำ
พี่จิ๋วเลือกสีอะไรคะ
ยัง
ซ้อม
อ่ะ
ขอสีขาวแล้วกัน
มีเวลาให้หยิบทั้งหมด ห้าวิเท่านั้นนะครับให้เลือกนะครับอ้าวหนึ่งสองสามเริ่มหนึ่ง
หนึ
ส่อง
ง สองเฮ้ยมันหายไปไหนหมดเนี่ยผมหาไม่เจอ
สาม สี่ อ๋อใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้ยสีน้ำเงินนะแบบ
อ่าทุกคนครับจับมือไว้ตีครับ
เย้
ตีคุ้มตีคุ้มครับ
พี่แชมป์สีฟ้าสีฟ้า
สีแดงครับ
แชมป์เลือกสีแดงนะฮะ
แชมป์สีแดง โอ้ไม่รอช้าครับ
จับมาอย่างรวดเร็ว
อย่าเพิ่งตีสิครับ
ไม่ถูกหรอกมันไม่ถูกได้ไงเรา
เจอแผงยังเจอแผงอยู่ในกล่องครับอยู่ในกล่องครับ
ตีเลยมาเสียเวลา
อันนี้ใช้ใช้ด้านนี้ได้ไหมครับเนี่ย
โอ้ยอันนั้นไม่ดีไม่ดีเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ สีแดงพอดีเลย
อันนี้แค่ตีหัวน้องไง
เฮ้ยตีพี่แชมป์เนี่ยมาตีผมทำไมเรา
ปาต้อมครับปาต้อม
ถามทุกคนทุกคนพอโดนตีเสร็จปุ๊บจะถามว่านี่รายการอะไรนะลืม
ปาต้อมปาต้อมเชิญครับเลือกสีอะไรครับ
อย่าเพิ่งครับ โอ้นี่เกลียดกันนะครับสีอะไรครับ
เดี๋ยวนี่จะมีใครชนะได้สักคนหนึ่งไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวหลังๆมันจะรอดรอดแค่นิดเดียวเองครับไม่มีไม่มีอะไรครับ
อ่าโอเค อ่ะ เอาสี
เอาสีอะไรคะ
อ๋อ
หยิบหยิบเลยครับหยิบแล้วก็เดี๋ยวก็บอกทีหลัง
หยิบไม่ใช่หยิบขึ้นมาแล้วบอกไม่ได้อ่า ชมพูยังไม่มีใครเลือกชมพูเลย
อ่าชมพู
อ่าชมพูชมพูโหแหวว
ไหนไหนไหนอ่าอยู่แถวๆนี้สี
โอ้โหกะกะเอาด้วย
ผ่าน
ชมพูเป๊ะเลย
อ่ะคุณน้าไม่ตี
ชมพูแปลนเลย
ก็คะ
ครับก็ครับ
ตอนนี้เหลือ
เอาให้เอาไปสองอันเลย
ผมเอา
ขาวชมพูส้มน้ำตาลแดงเขียว
สอง
สีฟ้า
อ่อน
เฮ้ยฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าครับเอาสีฟ้าครับ
เอาฟ้าค่ะเชิญเชิญค่ะ
สีฟ้าสีฟ้า
เชิญค่ะสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าครับ ตัวฉลาดอีกแล้วครับตัวฉลาดอีกแล้วน้อง
แล้วสีมันเหลือสีอะไรรู้ได้ไง
ก็
นี่
พี่
นี่ไง
ไงขาวชมพูส้มน้ำตาลแดงเขียว
อ๋อ
ก็นี่ไงเขามีเขามีให้อ่านอยู่ในจะไม่รู้อีกเหรอ
อ่อนดำเทา เอาอะไร
เอา
อ่าช้าครับช้า
สีส้ม
อ่ะสีส้ม
สีส้มเอาใหม่สีส้มเอาให้ได้เออเมื่อกี้
อ่า
เออ
เลือกกันไม่
สีส้ม
เอาสีส้ม
ได้เอา เอาเลยหยิบกันเลยครับ
อืม
โอ้
สีส้มจริงด้วย สีสี
ไม่ใช่ครับ
นี่มันสีชมพู
ส้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนี่
ค่ะ
สีส้ม
ไม่ใช่สีส้มนี่ดูไงสีส้มครับเนี่ย
เฮ้ยก็คล้ายๆ
เอ้ยตาบอดสีป่ะคะเนี่ยแหม
ตาจับมาแล้วตีแล้วครับ
จริงเลยอ่ะ
ทำไมไม่ผมคนแรกด้วยอ่ะ
อันนี้นี่คือเป็นเกมเกมเกมในประวัติศาสตร์ของ
ทุกคนทุกเพื่อนเรียก
Ozoning นี่ครั้งนี้ตีเยอะที่สุดเลยนะคะ
เออเออตีกันหัวมึนอ่ะ
อ่าตาเฮียจิ๋วให้เจียว
ผมเอาอันเมื่อกี้แล้วกัน
เร็ว
สีขาว
สีขาว
เอาใหม่เอาทุกคนเอาใหม่
เร็ว
โอเค
เอาใหม่
เร็ว
ไปเกมเกม
โอ้
ได้ยังไง
ยสีเขียวเต็มๆเลยนะ
ขาวสนิทเลย
เวลาทำเกมนี่อย่างนี้เลย
อ่าแชมป์เลือกสีดำนะฮะ
มาอัดแล้ว
จริงเนี่ย
สีดำแน่นอนอ่ะอืม
หากล่องยังไม่เจอเลยครับอันนี้ผมหยิบกล่องให้ครับอ่ะแชมป์แชมป์ครับ นี่กล่องครับอย่าหยิบขึ้นมาทั้งกล่องนะครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ครับ
เฮ้ย มีด้วยเหรอ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่จะหยิบอีกครับ ไม่ใช่แล้วหยิบอีกเอออุตส่าห์ใบ้ครับ
สีเทาอะสีเทากลายเป็นสีเทาไปนะฮะ
เออ
อ่ะ
เฮียต้อมนะฮะ
ขาวครับขาว
ขาว
ขาวมา
อ๋อจริงๆดำมันต้องอยู่ซ้ายสุดกับขวาสุดด้วยค่ะ
ไม่ค่ะเราสลับ
ควักมั่วเลยครับควักมั่วเราเราสักแท่งสิครับ
อันนี้
โอ้โห
โอ้แดงชัดเลยฮะ
ยอดไปเลยนี่แหละขาว
เมื่อกี้ปาด ไม่ใช่ขาวอย่าเขียนเอง
พอแล้ว
มันดัง
เปอร์เซ็นต์ถูกไม่ถูกแล้วคราวนี้เปอร์เซ็นต์รอดเลยเอา
อ่ะก็สีอะไรคะ
ส้ม
อุ้ย
สีส้มยังไม่ออกนะครับก็
ผมเลือกมาสามรอบแล้วแม่เจ้า
เอาตีเลยครับตีเลยครับช้าครับช้าเอาตีก้อครับ
โอ้
ส้มส้มส้ม
ย
โอ้
ส้ม
ย อะไรอะทำไมต้องทำผมด้วย
ต่อค่ะต่อค่ะเฮียจิ๋วค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ ปะต้อมไม่โดนแน่นอนแล้วสิ
ขอสีขาวเหมือนเดิม
สีขาวครับเมื่อกี้ก้อเขาเลือกสีส้มเหมือนเดิมมันก็ไม่ถูกนะครับ
โอเค
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ครับ
อันแรกค่ะถูกแล้ว
ชุดเป็นแค่เกม
อันนั้นเออเออนั่นนั่นนะครับ
เฮ้ยทำไมไม่ช่วยเขางั้นน่ะ
อ่ะหยิบเลยครับหยิบเลยครับ
เย้
เ
ตีก้อถูกแล้วตีก้อตีก้อตีก้อ
ดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยตีก้อตีก้อเฮ้ยตอบถูก
ตีก้อ
ผมเลือกได้ว่าจะให้ตีใครใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับตีก้อได้ครับตีก้อตี
อ้อย
ตีก้อครับ
อ้อย
เอาสีขาวขึ้นครับผมมาโดนที่ผมผมกลัวครับ
โอเคไม่ต้องแล้วจบแล้วค่ะ
เอาวันนี้ก็เพลิดเพลินกันไปนะครับเรียกว่าพิธีกรสบายใจอยากจะให้มีรายการแบบนี้เรื่อยๆนะฮะไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรกับสมองพิธีกร
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าเรานี่ก็ไม่เหลืออะไรจะให้ คิดแล้วฮะ สมองหมดแล้วจริงๆค่ะ
ตีกันไปหมดแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับทั้ง
ค่ะ
ไม่
สี่สมาชิกเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยก็โทษจริง
ทั้งสี่สมาชิกของ PastTales นะครับพี่จิ๋วก้อแชมป์แล้วก็ป้าต้อมนะครับวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ House of Sushi ที่ถนนข้าวสารนะครับสัปดาห์หน้านะฮะมาติดตามว่าจะเป็นใครที่จะมาพูดคุยสนุกสนานแบบนี้กับที่นี่ Ozoning นะครับโอทุกที่
ใช่แล้ว โอทุกเรื่องต้องโอ
ต้องโอ โซนิ่งวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
โซนิ่งค่ะ เย้
พอแล้ว พอแล้ว มีวันหนึ่งผมได้ฟังวิทยุครับ
ค่ะ
เขาก็เปิดเพลงรักคุณเขาแล้วของพี่บอยโกสิยพงษ์
ก็เลยก๊อป ไม่ใช่ใช่ไหม
ว่าไม่ใช่สิ
ชอบพี่โจตรงนี้แหละ
อ๋ออ๋อ
ชอบพี่ตรงนี้จริง
ไม่ใช่ครับ เออ
ไม่ใช่ใช่ไหม
พอแต่งเพลงนี้จบ ปุ๊บเนี่ยภาพในหัวผมขึ้นมาเป็นผู้หญิงคนนี้ครับก็คือพี่โอ๊ค
ดูหน้า
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่คุณน้าบอกอย่ามายุ่งกับกอไก่เลย
อย่าอย่า
ใช่ครับสวัสดีครับอ่าต้อมต้อม ไม่ทราบว่าพอจะรู้จักใครที่เล่น percussion เป็นหรือเปล่า
โอ้พูด ชีวิตจริงนี่พูดกันเพราะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วพูดอย่างนี้ครับผม
ต้องบอกว่า
อ๋อ
ก็นี่แหละ
ก็กับกับผมก็พอจะสามารถเล่นได้บ้างครับ
เออนั่นสิเธอทำไมเรา มองข้าม
ลืมนึกไป
ทำไมทำไมเราง่ายนะครับ
จะเอายังไง ดีไม่ดีก็บอก